สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ Sasomboon_channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการบำเพ็ญบารมีของพระพุทธเจ้าในพระชาติที่ 6 ภูริทัตชาดกค่ะ พญานาคผู้มีนามว่าภูริทัตตกุมาร กุมารผู้มีปัญญากว้างขวางดุจแผ่นดิน ที่พระอินทร์ตั้งให้ด้วยความโปรดปรานในปัญญาที่เฉียบแหลม อยากเป็นเทวดาบนสวรรค์ จึงไปรักษาอุโบสถศีลบนริมฝั่งน้ำยมุนา ภูริทัตเป็นมิตรต่อมนุษย์และไว้วางใจในสัญญาที่พรานสองพ่อลูกรับปากไว้ว่า จะไม่บอกใครเรื่องเมืองนาคใต้พิภพที่ภูริทัตเคยพาไป จนถูกพราหมณ์อาลัมพาย ผู้รู้มนต์อาลัมพายสะกดพญานาค จับทรมานเหยียบย่ำอย่างแสนสาหัส โดนจับตัวไปเที่ยวแสดงละครหาเงินตามสถานที่ต่างๆ แต่ก็มิได้เคืองโกรธ ยอมสละชีวิตเพื่อรักษาศีล จนพี่น้องพญานาคทั้งสามต้องออกตามหาในเมืองมนุษย์ และอาลัมพายถูกพิษร้ายแรงของนางมัจจมุขี ตามกลลวงของพี่น้องพญานาค จนภูริทัตได้รับอิสระ แต่ไม่เคยโกรธแค้นและจองเวรผู้ใด ตั้งมั่นในศีลภาวนาสืบไป บารมีที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญในพระชาติที่ 6 นี้ เรียกว่าศีลบารมี อุปสรรคจะพิสูจน์คุณค่าแห่งความดี และความดีนั้นจะสามารถเอาชนะความชั่วได้เสมอ หากชื่นชอบเรื่องราวที่นำเสนอนี้ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญต่อไปด้วยนะคะ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มากมายพลังบุญ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สวัสดีค่ะ